ในคลิปวันนี้ผมจะมาพูดถึง 3 เคล็ดลับที่ shooter เก่งๆ ทุกคนต้องมี ถ้าเพื่อนๆทำ สาม หัวข้อนี้ได้ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆจะสามารถเป็น shooter ที่เก่งขึ้นอย่างแน่นอน ก็เป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ก่อนที่คลิปนี้จะเริ่มนะครับ ผมฝากเพื่อนๆไปคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าเพื่อนๆมีเคล็ดลับการชูตให้แม่นยังไงกันบ้าง ก็อย่าลืมมาเล่าให้ผมฟังกันนะครับ หัวข้อที่ผมจะมาพูดในวันนี้เนี่ยมีแต่สำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมดูให้จบกันด้วยนะ ข้อที่หนึ่งครับ balance balance นะครับที่ผมพูดถึงไม่ใช่ว่าอยากให้เพื่อนๆยืนเขย่งเท้าเต้นบัลเล่ต์นะครับแบบหลับตาอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ balance ที่ผมพูดถึงนะครับก็คือการที่เราสามารถจัด position ของร่างกายของเราเวลาชูตได้ต่างหากนะครับการชูตนะครับผมถือให้ว่าแบบ balance เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญอันดับต้นๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าสมมติเรามี balance ที่ดีเนี่ยจะทำให้เราสามารถส่งแรงได้อย่างถูกต้อง และเล็งได้ง่ายขึ้นอีกด้วย ก็เรามาดูกันเลยครับว่ามีหัวข้ออะไรในส่วนของ balance กันบ้าง อย่างแรกนะครับผมขอพูดถึงการชูตปกติก่อนละกันนะครับสิ่งแรกที่ผมอยากให้เพื่อนๆทำนะครับก็คือเวลาเราจะชูตเนี่ยอย่าเอาขาติดกันนะครับเพราะมันจะทำให้ฐานของเราเนี่ยไม่มีความมั่นคงเลยนะครับล้มง่ายมากๆ ถ้ามีตัวประกบมากันเรานิดๆหน่อยๆนะครับอาจจะทำให้เราไม่สามารถจัดการตัวเองให้อยู่ในท่าที่ชูตได้โดยไม่โดนบล็อกหรือบางทีเราอาจจะไม่มีแรงชูตเลยก็ได้นะครับสิ่งที่ผมอยากให้ทำนะครับก็คือให้เพื่อนๆกางขาพอประมาณนะครับไม่กว้างเกินไม่ใกล้เกินนะครับให้ใกล้เคียงกับระดับไหล่เนี่ยก็ถือว่าดีนะครับเพราะมันเป็นตำแหน่งที่ทำให้เรามี balance และแรงที่เหมาะสมที่สุดต่อมาครับจังหวะกระโดดผมอยากให้ทุกคนนะครับแบบเวลาตอนย่อเข่านะครับให้ย่อแบบหย่อนก้นนะครับไม่ใช่เอนไปด้านหน้า หรือเอาเข่าเลยปลายเท้า ซึ่งเพื่อนๆก็คงทำไม่ได้หรอกนะครับในการเอาเข่าเลยปลายเท้าไปเนี่ยเพราะว่ามันจะทำให้จุดหมุนของเรานะครับไม่อยู่ตรงกับ center of mass ใครไม่เชื่อนะครับก็ลองยืนเอาหลังชิดกำแพงแล้วเอาขาติดกำแพงแล้วก้มลงมาเก็บของด้านหน้าตรงๆเลยนะครับแบบไม่ย่อขาเนี่ยแน่นอนครับว่าล้มแน่ๆและการย่อแบบเอนไปด้านหน้านะครับมันจะทำให้การกระโดดของเราเนี่ยไม่มีความมั่นคงเลยนะครับและควบคุมแรงได้ยากอีกด้วย การที่เราย่อขาแบบหย่อนก้นนะครับจะทำให้ข้อต่อของร่างกายของเราเนี่ยอยู่ในจุดที่เรียงกันทำให้เรามี balance และสามารถส่งแรงได้ดีนั่นเอง ต่อมาครับพอเรากระโดดใช่ไหมผมอยากให้เพื่อนๆกระโดดขึ้นไปตรงๆเลยนะครับถ้าสมมติเราไม่ได้จะ fade away เนี่ยใครที่ไม่รู้ว่า fade away คืออะไรนะครับผมเคยได้ทำคลิปไว้แล้ว ก็ลองสามารถคลิกไปดูที่มุมบนขวานี้ได้เลยนะครับการที่เราจะกระโดดขึ้นไปตรงๆนะครับเหตุผลของมันก็เหมือนหัวข้ออื่นๆครับมันทำให้เรามี balance ที่ดีนั่นเอง ส่วนตอนลงจากการกระโดดนะครับมันจะขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับว่าจะชอบแกว่งเท้าไปด้านหน้าก่อนลง หรือไม่แกว่งก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนเลย balance แบบต่อมานะครับที่สำคัญมากๆ ก็คือ balance ในการ step back คนที่ไม่สามารถชูต step back ให้ลงได้นะครับต้องรอฟังข้อนี้นะครับการ step back เนี่ยมันจะทำให้เราเสีย balance ได้ง่ายมากๆ เพราะมันเป็นการถอยก้าวออกไปด้วยความเร็วนะครับและตอนเราลงนะครับถ้าสมมติเราลงไม่ดีเนี่ยเราอาจจะลื่นหรือล้มเลยก็ได้นะครับการ step back เนี่ยหัวใจของมันนะครับอยู่ที่ก้าวแรก ผมอยากให้ทุกคนเน้นที่ก้าวแรกของมันนะครับถ้าสมมติเราสามารถทำก้าวแรกให้ได้ดีนะครับก้าวที่ สอง มันจะง่ายมากๆ ในส่วนของก้าวแรกนะครับเราก็ควรจะทิ้งตัวไปด้านหน้านิดนึงเพราะจะได้เป็นการทำให้ balance นะครับไม่เอียงไปด้านหลังมากเกินไป เพราะถ้าสมมติเราเอียงไปด้านหลังมากเกินนะครับก็อาจจะทำให้เราไม่มีแรงในการชูตกลายเป็นการชูต fade away ไปได้นะครับซึ่งเราไม่ต้องการในการชูต step back เราต้องการความมั่นคงและการชูตให้ได้เหมือนการชูตปกติมากที่สุดนะครับไม่เอาแบบควบคุมไม่ได้ หรือถ้าสมมติเรายังมีแรงในการชูตแบบสมมติเราเป็นคนกล้ามโต มากๆนะครับ แต่มันก็จะอาจจะทำให้เราต้องมาเซตการชูตใหม่นะครับ ซึ่งมันเสียเวลามากๆเลยนะครับ ถ้าเทียบกับการที่เรามี balance ตั้งแต่แรก ส่วนของก้าวที่สองนะครับ แล้วก็แค่ยกเท้าข้างนั้นนะครับตามมา โดยอย่างที่ผมพูดไปนะครับ ก็คืออย่าเอาเท้ามาติดกันมาก ให้เว้นระยะห่างพอประมาณ เพื่อที่จะได้ balance ดีที่สุดนะครับ ในส่วนของการชูตนะครับ รายละเอียดก็จะเหมือนการชูตธรรมดาเลย ซึ่งผมได้พูดไปแล้ว ใครที่ยังไม่เข้าใจก็อาจจะลองย้อนไปฟังดูก็ได้นะครับ หัวข้อที่สองครับ arc arc นะครับก็คือมุมองศาในการปล่อยบอลนั่นเองนะครับ หรือมุมองศาที่บอลเคลื่อนที่ไปในเวลาเราชูตนั่นแหละครับ shooter เก่งๆส่วนมากนะครับล้วนมีวิถีบอลในการชูตที่ค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า องศา การที่เราสามารถปล่อยบอลขึ้นไปสูงๆได้นะครับ เราต้องมีการส่งแรงที่ถูกต้อง ซึ่งผมจะมาพูดในหัวข้อถัดไป แต่ในหัวข้อนี้นะครับผมจะมาพูดถึงในสิ่งที่เรียกว่า kinetic chain ซึ่งมันก็คือกลุ่มของข้อต่อที่เชื่อมกันนั่นเองนะครับ จะคิดว่ามันเป็นโซ่ที่เชื่อมอยู่กันก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าสมมติเราสามารถส่งแรงผ่าน kinetic chain ไปได้เป็นทอดๆนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถส่งแรงได้มากที่สุด ก็ตามรูปนี้เลยนะครับ เวลาเราชูตบาสนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆคิดในหัวแบบนี้ครับ ให้ชูตบอลขึ้นด้านบนนะครับ ไม่ใช่ชูตบอลไปด้านหน้า ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมีแบบฝึกง่ายๆนะครับ เพื่อที่ให้เพื่อนๆสามารถชูตแบบมีมุมองศาที่สูงขึ้นได้มากนะครับ อย่างแรกครับให้เรายืนถอยจากห่วงมาประมาณ เก้าถึงสอง ก้าวนะครับแล้วชูตครับ โดยเน้นให้บอลแบบขึ้นไปโด่งๆไปเลยนะครับ แบบโด่งสุดๆเท่าที่จะทำได้ไปเลยนะครับ ตอนแรกมันจะรู้สึกแปลกๆนะครับ แต่ว่าเราก็จะต้องฝึกจนชินครับ แล้วทีนี้เราถอยออกมาเรื่อยๆนะครับ โดยที่เรายังต้องควบคุมความโด่งที่มากอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็จะทำให้เรามีโอกาสการยิงลงมากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าการที่เราชูตแบบโด่งๆนะครับ มันจะทำให้ขนาดที่ห่วงเนี่ยกับบอลนะครับ มันจะมีโอกาสลงมากขึ้น ก็ผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจกันมากขึ้น แต่ถ้าสมมติเราแบบชูตโด่งแบบไปถึง เก้าสิบ องศานะครับ มันก็จะทำให้แบบมีโอกาสลงมากก็จริงนะครับ แต่เราจะไม่สามารถควบคุมแรงได้เลย ซึ่งมันก็จะไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับ งานวิจัยนะครับได้ค้นพบว่าองศาที่เหมาะสมก็จะอยู่ประมาณ สี่สิบห้า องศาครับ หัวข้อที่สามนะครับ หัวข้อสุดท้าย ข้อนี้นะครับก็คือ fluid motion fluid motion ที่ผมพูดถึงนะครับก็คือการมีท่าทางในการชูตที่ไหลลื่น หรือ flow ไปในทิศทางเดียวกันนั่นเองนะครับ ผมจะยกตัวอย่าง Curry ให้เพื่อนๆดูนะครับ Curry นะครับเวลาชูตตอนเขาเอาบอลลงเนี่ยร่างกายของเขาทั้งตัวนะครับก็จะลงตามมาด้วย พอเขาเอาบอลขึ้นเตรียมชูตเนี่ยตัวเขาก็จะยืดตามขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งข้อนี้นะครับเป็นหัวข้อที่ผมเห็นคนทำได้ดีจริงๆน้อยมาก ซึ่งผมถือว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกมองข้าม ซึ่งไม่ควรจะโดนมองข้ามจริงๆนะครับ หลายคนที่ผมเห็นนะครับตอนย่อตัวลงจะเอาบอลขึ้นแล้ว ซึ่งแบบนี้นะครับเป็น timing ที่ไม่ดีเลยนะครับ ที่ผมพูดอย่างนี้นะครับไม่ใช่เพราะว่าผมเป็นคนที่ชูต one motion ผมก็เลยมาพูดแบบนี้ ไม่ใช่นะครับเหตุผลที่มันไม่ดีนะครับก็เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถส่งแรงได้เท่าที่ควร เหมือนกับแบบว่าร่างกายของเรามันไม่ลิงก์กันอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งอาจจะทำให้เราเนี่ยชูตสั้นได้ การที่เรามีท่าทางการชูตที่ smooth นะครับมันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถส่งแรงได้มากที่สุด และควบคุมแรงได้ดีที่สุดนั่นเอง ซึ่งหมายความว่าอะไรครับ มันก็หมายความว่าเราจะสามารถชูตได้ระยะไกลมากขึ้นนะครับ ใครที่มีปัญหาชูตไม่ถึงก็ลองเอาข้อนี้มาปรับใช้ดูกันได้นะครับ ผมเชื่อว่าช่วยได้แน่ๆ การชูตแบบนี้นะครับยังทำให้เรารู้สึกว่าแบบการชูตของเรามัน flow มันไหล ไม่มีติดขัดนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เราคิดน้อยลงนะครับเวลาชูตซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องคิดมาก เราเอาเวลาไปอ่านเกมจะดีกว่า ต่อมาครับเรามาถึงแบบฝึกกันดีกว่านะครับ แบบฝึกแบบแรกครับ ให้เราเริ่มที่บอลอยู่เหนือหัวนะครับ แล้วย่อขาพร้อมเอาบอลลง แล้วพอเรากำลังจะกระโดดขึ้นใช่ไหมครับ ให้เราเอาบอลตามขึ้นไปด้วย การฝึกอันนี้นะครับไม่ต้องมีห่วงก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะเน้นท่าทางที่ถูกต้อง เพื่อที่จะได้เป็นฐานที่มั่นคงในการพัฒนาต่อไปนั่นเองนะครับ เราอาจจะยังไม่ต้องเน้นแบบให้ชูตให้ลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ขอให้ท่าทางให้ถูกต้องก่อนนะครับ การฝึกแบบนี้นะครับก็อาจจะมาใช้ร่วมกับการฝึกแบบชูตโด่งได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นการยิงนกนัดเดียวได้ปืนสองตัว ยิงตัวหนึ่งปืนได้นกสองนัด ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว เอ้ย ถูกแล้ว มาต่อมาต่อครับ แบบฝึกต่อมานะครับ จะเป็นการฝึก one dribble pull up คือการให้เราก้าวพร้อมเลี้ยงบอลไปข้างหน้านะครับ ถ้าสมมติเราไปทางขวาใช่ไหมให้เราก้าวซ้ายก่อน ถ้าไปทางซ้ายนะครับ ให้ก้าวขวาก่อน โดยตอนก้าวนะครับ ให้เราย่อเลยนะครับ พร้อมกับเลี้ยงบอลต่ำๆ แล้วพอขาข้างหนึ่งตามมาปุ๊บ แบบมาวางปุ๊บ เราก็ขึ้นชูตเลยนะครับ การทำแบบนี้นะครับ จะเป็นการบังคับให้ร่างกายของเราเนี่ยเคลื่อนที่ไปในพร้อมๆกันนะครับ โดยมีเป็น motion เดียว ก็อย่าลืมไปฝึกกันด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือ 3 เคล็ดลับที่ shooter ทุกคนมี ซึ่งจริงๆแล้วนะครับมันมีมากกว่านี้เยอะแต่ สาม อันนี้นะครับคือ สาม อันที่ผมเลือกมาพูดในวันนี้ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับและอยากเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ก็ฝากกดไลค์ส่วนใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากไปกดให้ผมหน่อยนะครับมันใช้เวลาไม่ถึง ห้า วินาทีจริงๆหรอกนะครับฝากด้วยจริงๆนะครับใครที่ทำนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆ และก่อนที่จะจากกันไปเพื่อนๆก็มาอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าเพื่อนๆคิดว่าเคล็ดลับไหนนะครับเป็นเคล็ดลับที่ถูกมองข้ามไป ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย